สวัสดีอย่างเป็นทางการนะจ๊ะพี่ๆจ๋าใครที่เข้ามาแล้วนะคะน้องเฟิร์นฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจนะคะให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะพี่ๆจ๋า เดี๋ยววันนี้นะคะน้องเฟิร์นนะคะจะพามาดูนะคะในส่วนของรถเก๋งนะคะอีโคคาร์นะคะสายประหยัดน้ำมันนะคะใครที่กำลังตามหานะคะสีเขียวเหนียวซับอยู่นะคะเรียกได้เลยว่าจัดมาให้นะ คุ้มค่านะคะคุ้มราคามากๆเลยนะคะตัวนี้นะจ๊ะสเปคของเขานะคะเป็นในส่วนของ Toyota Yaris นะคะ 1.2 Sport นะคะสีเขียวเหนียวซับนะคะปี 2021 นะคะ เลขไมล์นะคะอยู่แค่ 70,000 โลเท่านั้นเองนะคะพี่จ๋า เลขไมล์ 70,000 โลนะคะมาพร้อมกับสีสวยมากนะคะพี่จ๋าเป็นตัว 1.2 Sport นะคะปี 2021 ราคาเพียง 379 นะคะราคาเพียง 379 ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองแม่จ๋าผ่อนแค่ 7,000 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะได้สีเขียวสวยๆทรงสปอร์ตนะคะพี่จ๋าใครตามหาสีนี้อยู่นะคะไม่ควรรอช้าเลยนะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะคะสวยๆเดิมๆเลยทีเดียวนะคะดวงไฟหน้านะคะใสกลมกลิ้งเลยแม่จ๋า ติดตั้งไฟตัดหมอกได้นะคะทรงนี้นะคะทรงสปอร์ตสวยๆเดิมๆโรงงานเลยทีเดียวนะคะกระจังหน้าสีดำนะคะตัวรถเป็นสีเขียวนะคะพี่จ๋าจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะบอกเลยว่าเป็นสิริมงคลมากๆเลยใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับสีนี้นะคะใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนสำหรับสีนี้นะคะท่านใดที่กำลังตามหาอยู่นะคะ ไม่ควรรอช้าเลยนะคะดวงไฟหน้านะคะใสกลมกลิ้งเลยแม่จ๋านะคะดวงไฟหน้านะคะใสกลมกลิ้งเลยนะคะใครที่กำลังตามหารุ่นไหนอยู่นะคะก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของโฉมหน้ากันแบบชัดๆเลยนะคะโลโก้โครเมียมนะคะ กระจังหน้าสีดำนะคะสวยๆเดิมๆเลยนะคะใครนะคะที่กำลังมองหารุ่นไหนอยู่นะคะอย่าลืมนะคะติดตามช่องให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะติดตามเพจให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะพี่จ๋านะคะในส่วนของตัวข้างๆนะคะตัวล้อนะคะ เป็นยางแม็กซีดใหม่อย่างดีเลยนะคะพี่จ๋าล้อแม็กสี two-tone นะคะหน้าเงาร่องดำนะคะพี่นะหน้าเงาร่องดำนะคะสวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะคะเป็นยางแม็กซีดใหม่อย่างดีนะคะพี่จ๋าเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4ล้อเลยนะคะเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4ล้อเลยใครอยากได้รุ่นนี้นะคะรีบจัดนะคะรีบจองเข้ามาได้เลยนะคะสีเขียวเหนียวซับนะคะกระจกติดไฟเลี้ยวมองข้างมาให้เลี้ยวนะคะ กระจกติดไฟเลี้ยวมองข้างมาให้นะคะ มีคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยนะคะ มาจาก Yaris เลยทีเดียวนะคะ มาจาก Yaris เลยทีเดียวนะคะ แต่งสเกิร์ตนะคะทรงสปอร์ตมาให้รอบคันนะคะ สีดำตัดกับสีเขียวสวยงามลงตัวมากนะคะแม่จ๋าใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ในส่วนของภายในกันสักหน่อยนะจ๊ะ มาดูในส่วนของแผงประตูฝั่งซ้ายมือกันบ้างนะคะสำหรับสีนี้นะคะก็ด้านในนะคะ เป็นแผงประตูสีดำนะคะพี่จ๋านะคะ สวยตัดกันดีมากเลยนะคะ สวยงามตัดกันอย่างลงตัวนะคะ มาพร้อมกับแผงประตูสีดำนะคะ สภาพสวยเดิมกริบนะคะพี่จ๋าไม่มีตำหนิเลยนะคะ กระจกนะคะติดฟิล์มล็อกแสงให้อย่างดีแน่นอนนะคะ เบ้ามือจับนะคะ จะเป็นสีเทาเงินนะคะ สวยๆเลยทีเดียวนะคะลำโพงนะคะ วางแก้วน้ำได้นะคะพี่ นี่นะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ยังเรียงสวยครบทุกจุดเลยแม่จ๋านะคะ ไม่มีรอยบุบเบี้ยวนะคะ ไม่เสียหายนะคะ ของเดิมของแท้จากโรงงานนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ทุกคันนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ทุกคันนะคะ รถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ นี่ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้ทุกคันนะคะแผ่นเพจนะคะ เดิมๆโรงงานมาให้นะคะพี่จ๋าหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะจ๊ะ นี่นะคะ ใครที่อยากจะได้นะคะ ก็รีบจัดรีบจองเป็นเจ้าเข้าเป็นเจ้าของกันได้เลยเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราดึงเม็ดอาร์คกันให้ดูหน่อย ดึงเม็ดอาร์คกันให้ดูสักหน่อยนะคะพี่จ๋านี่ ชึบ บอกเลยว่าใหม่มากนะคะ สภาพใหม่กิ๊บเลยนะคะ ดึงไม่ออกเลยแม่จ๋านะคะ ดึงไม่ออกเลยนะคะ ใหม่มากนะคะ ยังไม่เคยแกะนะคะพี่ยังไม่มีใครเคยแกะนะคะ น้องเฟิร์นพยายามแกะให้ลูกค้าได้ดูกันหน่อยนะคะสำหรับตัวเม็ดอาร์คของเรานะคะ เป็นไงบ้างโอ้โห ดึงไม่ออกนะคะ ไม่ดึงแล้วนะคะ เหนื่อยนะคะพี่ๆนะ ดึงไม่ออกนะคะ บอกเลยว่ายังใหม่มากนะคะ ยังติดกับรถอยู่เลยนะคะพี่นะ โอ้โห เม็ดอาร์คคือเรียงสวยมากแม่จ๋าเม็ดอาร์คเรียงสวยเยอะเลยนี่ เดิมโรงงานนะจ๊ะไม่มีบุบเบี้ยวเลยจ้านะคะ เม็ดอาร์คเดิมแท้100%ทุกคันนะจ๊ะ สวยดีงามมากนะคะคันนี้ตรงปกพรีเมียมสุดๆเลยนะคะพี่ พรีเมียมสุดๆเลยนะคะ ใครอยากได้สีเขียวเหนียวซับคันนี้นะคะ ไม่ควรรอช้าเลยนะจ๊ะ สีเขียวเหนียวซับไม่ควรรอช้าเลยนะคะ พี่จ๋านะคะ นี่ คิ้วกันศาสตร์นะคะ เดิมๆจาก ยุทธฟอร์นิวยาริสนะจ๊ะมาจากศูนย์ยาริสเลยทีเดียวนะคะ มาดูแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้ายมือกันบ้างนะคะมาพร้อมกับที่ล็อกเด็กให้นะคะลูกค้าจ๋านี่ ระบบความปลอดภัยมีมาให้แน่นหนานะจ๊ะ สวยเดิมโรงงานนะคะพี่จ๋านี่ ชอบมากคันนี้นะคะ แผงประตูเดิมๆโรงงานนะจ๊ะ ไม่มีรอยขูดขีดเลยนะคะเจ้าของเดิมใช้งานมาดีมาก เจ้าของเดิมใช้งานมาดีมากนะคะไม่มีการตำหนิเลยนะคะพี่จ๋าเป็นปี 2021 นะคะ รอยขูดขีดไม่มีเลยนะคะสีแท้สีเดิม 100% นะคะพี่จ๋าสีแท้สีเดิม 100% นะคะไม่มีการตัดต่อตัวสีมาเด้อนะคะ ดึงเม็ดอาร์คฝั่งข้างหลังกันหน่อยนะคะเรามาดูกันว่าดึงออกไหมนะคะพี่จ๋าใหม่มากนะคะใหม่จริงๆนะคะนี่ ชึบเลย หัวนน็อตเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะพี่จ๋าสวยเดิมโรงงานทุกคันนะคะนี่ รอยตำหนิคือแทบจะไม่มีเลยแม่จ๋านะคะของเรารับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะเลขไมล์แท้ทุกคันนะจ๊ะ นะรอยยางตรงนี้สภาพยังดีมากนะคะรายละเอียด detail ต่างๆนะคะ สวยเดิมกริบเลย มาดูบั้นท้ายกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้บั้นท้ายก็มีจุดเซ็นเซอร์มาให้2ตำแหน่งนะคะคันนี้ เรียกได้ว่านะคะระบบความปลอดภัยมีมาให้นะคะ จุดเซ็นเซอร์4ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะคะไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะและที่สำคัญนะคะมีกล้องมองหลังให้ด้วยค่ะแม่ มีกล้องมองหลังให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะพี่จ๋านะคะในส่วนของโลโก้นะคะก็เป็นโครเมียมนะคะไม่มีรอยสนิมเลยด้านบนมีครีบฉลามให้นะคะสภาพบนหลังคานะคะสภาพใหม่กริบค่ะ สภาพใหม่กริบเลยนะคะ สวยๆเลยแม่คะใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะไม่ควรรอช้าเลยนะคะ ไม่ควรรอช้าเลยแม่จ๋านะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนท่านใดที่อยากจะได้นะคะก็ไม่ควรรอช้าเลยนะ นี่ ด้านหลังนะคะก็มาพร้อมกับแผ่นรองนะคะที่สะอาดสะอ้านมากๆนะคะพี่จ๋าสะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะคะไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะพี่จ๋าหัวน็อตนะคะที่แขวนของนะคะก็ไม่มีรอยชำรุดเลยนะคะนี่ ใครที่เป็นสายแบบ จ่ายตลาดนะคะ แขวนของหิ้วของได้ตามใจชอบเลยนะคะสำหรับด้านหลังนี้ก็คือใหม่มากและที่มีที่กั้นกลิ่นให้ด้วยนะคะนี่ กั้นเป็นโซนเลยนะคะพี่จ๋านะคะแล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนะคะเดิมๆโรงงานนะคะไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนเลยนะคะสภาพใหม่กริบนะคะเม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานนะคะตัวโช้คนะคะใหม่ๆเลยทีเดียวนะคะหัวน็อตไม่มีรอยขยับนะจ๊ะเนี่ย ฝากระโปรงหลังนะคะ เดิมๆโรงงานนะจ๊ะแม่จ๋าสวยเดิมโรงงานแท้ 100% นะคะ ใครอยากได้รถสวยรถดี รถมีคุณภาพนะคะ จัดคันนี้ได้เลยนะคะนี่ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อเลยนะจ๊ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมกับแผงประตูนะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ที่ล็อกเด็กให้นะคะ นี่แผงประตูสีดำนะคะ สวยๆ สภาพเดิมโรงงานนะคะ ตัวยางไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ สีดำเข้มนะคะ สีดำเข้มสวยเป๊ะเวอร์นะคะ สีดำเข้มสวยเป๊ะเวอร์เลยนะคะ ใครอยากได้นะคะ ไม่ควรรอช้าเลยรุ่นนี้นะจ๊ะแม่จ๋านี่ เริ่มดูในส่วนของตัวเบาะกันหน่อยนะคะสำหรับตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะพี่เบาะหนังสีดำนะคะ สภาพใหม่กริบเลยแม่จ๋า สภาพใหม่กริบเลยนะคะ นี่สวยๆเดิมๆโรงงานมาให้นะคะสำหรับเบาะด้านหลังนะคะ สภาพใหม่กริบนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะ พี่นี่ ทรงสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำมาให้นะคะ กว้างขวางนะคะ นั่งได้ 3-4 คนเลยนะคะ กว้างขวางบอดี้ภายในหรูนะคะ นี่ด้านนี้ก็จะมีที่ล็อกเด็กให้เรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวมาดึงในส่วนของเม็ดอาร์คด้านหน้าให้ดูกันหน่อยนะจ๊ะ นี่ ไอ้เม็ดอาร์คนะคะ สวยเดิมโรงงานเลยนะคะ เม็ดอาร์คสวยเดิมโรงงานนะคะ เรียงสวยมากนะคะพี่ๆเรียงสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ สีนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะ สีนี้มีคันนี้คันเดียวนะคะ ช้าหมดอดแน่นอนนะคะ พี่จ๋าช้าหมดอดแน่นอนนะคะ ใครอยากได้รถสวยรถดีและมีคุณภาพนะคะ จัดได้เลยแม่นะคะ จัดได้เลยนะคะ ที่นี่เสรีไทยรถสวยนะคะ ให้คุณมากกว่ารถมือสองแน่นอนนะคะพี่ที่นี่เสรีไทยรถสวยให้คุณมากกว่ารถมือสองแน่นอนนะคะ เราเดินทางมาจนถึงนะคะแผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยนะคะก่อนจะไปพวงมาลัยน้องเฟิร์นให้ดูในส่วนของแผงประตูคนขับกันก่อนเลยนะคะ ว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ มีที่ควบคุมกระจกนะคะ ติดกระจกแบบออโต้นะคะ เปิดปิดออโต้ได้นะคะ ที่ล็อกกระจกเนาะ แผงประตูนะคะเดิมๆโรงงานนะคะ สวยเดิมกริบนะคะ เม็ดอาร์คเรียงสวยนะคะ ตัวยางไม่ซีดไม่เซียวนะคะ กระจกติดฟิล์มบล็อกแสงให้แล้วอย่างดีนะคะพี่จ๋านี่ เดี๋ยวเราดึงเม็ดอาร์คให้ดูกันหน่อยนะจ๊ะ ชึบ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงสวยมากนะคะพี่จ๋าเม็ดอาร์คเรียงสวยกลมครบทุกจุดเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะคะอยากได้แบบเดิมๆนะคะน้องเฟิร์นแนะนำเลยนะคะบอกด้านหน้าก็คือสภาพใหม่กริบนะคะพี่ เบาะด้านหน้าก็คือสภาพใหม่กริบเลยเด้อนะคะ มีตาเข็บสีน้ำเงินให้ด้วยนะคะ ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ สวยเดิมกริบนะคะสะอาดสะอ้านสีดำเงางามนะคะสะอาดสะอ้านสีดำเงางามนะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ เพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะจ๊ะ พวงมาลัยนะคะ รับสายวางสายได้นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงเลื่อนโหมดพวงมาลัยได้เลยนะคะพี่จ๋าฐานเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะคะ เป็นแบบออโต้เนาะฐานเกียร์สภาพ 90% เลยทีเดียวนะคะ ใหม่มากนะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ จากโตโยต้าเลยนะคะ แอร์ปรับออโต้นะคะ คอนโซลสีดำดูแลรักษาง่ายนะคะ เงางามนะคะ สภาพใหม่กริบเลยรุ่นนี้นะจ๊ะ เอาละค่ะ ใครที่กำลังตามหาอยู่นะคะ อยากได้สีเขียวเหนียวซับคันนี้นะคะ ก็อย่ารอช้าเลยแม่จ๋านะคะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ในส่วนของคันนี้นะจ๊ะ Toyota Yaris นะคะ 1.2 Sport นะคะ เป็นปี 2021 นะคะ ราคา 379,000 บาท ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะพี่จ๋านะคะ ได้สีเขียวแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็รีบมาจัดรีบมาจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ท่านใดที่สนใจแล้วนะคะ ก็สามารถยกหูนะคะ สายด่วนหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ 0834302688 นะคะ 0834302688 นะคะ save เบอร์ add ไลน์เบอร์นี้มาได้เลยนะคะพี่จ๋านะคะ ใครอยากได้รถสวยมือสองนะคะ คุณภาพเกรด A นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋านะคะ น้องเฟิร์นฝากกดติดตามช่องนะคะ ฝากกดติดตามเพจให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะพี่จ๋าอยากดูคันไหนรุ่นไหนเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้าสามารถปรึกษาข้อมูลนะคะ เอกสารนะคะ ข้อมูลรถได้เลยนะคะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ปรึกษาก่อนได้สอบถามก่อนได้เลยนะคะ น้องเฟิร์นยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะพี่จ๋าปรึกษาเข้ามาได้นะคะ พูดคุยทักทายกันได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะ นี่